เจ้า
So when we preach the kingdom,
เมื่อเราเทศนาเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า
we are not against anybody.
เราก็จะไม่ต่อต้านทุกศาสนา
We can love everybody.
เรารักทุกคน
Yeah, Hindu or Muslim or Buddhist, because we are on a higher level.
ว่าศาสนาไหนก็ตาม เพราะเราอยู่อีกระดับหนึ่งที่สูงกว่า
We are much higher.
เราอยู่สูงกว่ามาก
And people will love us because we are not hurting them.
คนก็จะรักเราเพราะเราไม่ได้ทำตัวเป็นฝ่ายต่อต้านพวกเขา
Yes. So that simple love with Jesus.
ความรักที่เรียบง่ายของพระคริสต์
The Bible says very much in Acts chapter 2.
พระคัมภีร์ได้บอกไว้ในพระธรรมกิจการบทที่2
Acts chapter 2 and verse 46
ข้อที่46
and 47.
46 47นะฮะกิจการบทที่2
And day after day, they regularly assembled in the temple, united in the purpose. Their homes they broke bread, partook in their food with gladness, simplicity, and generous heart.
พระคัมภีร์บอกว่าเขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านเขาร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยจริงใจ ทุกๆวันเรื่อยไป
Three words:
มีอยู่3คำ
gladness,
ชื่นชมยินดี
กิจการ
simplicity,
จริงใจ
and generous heart.
แล้วก็ด้วยความจริงใจแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
No one wants to come in a boring place.
เพราะว่าใครก็ไม่อยากมาที่ที่มันน่าเบื่อ
So here, this is the mystery why churches grow.
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าข้อล้ำเป็นสิ่งที่ ลี้ลับนะมิสทรีลี้ลับที่ทำให้ปิดบังไม่ให้ ที่ทำให้คริสตจักรโต
Gladness,
ความชื่นชมยินดี
simplicity,
42ข้อไหนนะ
ความจริงใจ
and generous heart.
แล้วจริงๆ simplicity มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำซ้ำกันเรื่อยไปแล้วก็ความจริงใจ
46 46
Just imagine,
กิจการบทที่ 2ข้อ46
คุณจินตนาการดูนะครับ
Jesus was so simple
พระเยซูเนี่ยเรียบง่ายมากนะ
that they could not find who was Jesus.
เรียบง่ายจนไม่รู้ว่าพระเยซูคือคนไหนอ่ะ จริงนะเขาไม่รู้
That is why they needed Judas to show Jesus.
ขนาดว่าเขาไม่รู้ว่าพระเยซูคนไหนเขาต้องให้ยูดาห์ไปชี้ให้นะว่าพระเยซูคนไหน
He was just one among the crowd.
พระองค์ทำตัวธรรมดาธรรมดาอยู่รวมกับฝูงชน
He was not VIP.
พระองค์ไม่ใช่เป็น VIP
<laughs> So the church which is glad, simplicity of heart, and this is where the devil cheats us.
พี่น้องที่รักคริสตจักรนะฮะควรจะเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีจริงใจ แล้วก็อยู่ด้วยกันเรื่อยไป
And
ซาตานได้ทำการนะฮะหลอกลวงเรา
we complicate the gospel.
และเราก็ทำให้เกิดความยุ่งยากกันในโบสถ์
Oh, I can see, you cannot see.
เราบอกว่าโหเราเห็นนะแต่คนอื่นไม่เห็นหรอกนะ
I'm very holy, you are not holy.
เรานี่ holy มากพวกคุณไม่ holy
So the next word, 47, is the Lord added to this church.
แล้วข้อที่ 47 เนี่ยนะฮะพระเจ้าก็ทรงชอบใจนะฮะก็พาคนมาในโบสถ์นี้ทุกวัน
The Lord added to this church. Which church? Glad, simple, and generous.
โบสถ์ประเภทไหนที่พระเจ้าพาคนมาทุกวัน ก็คือโบสถ์ที่มีความชื่นชมยินดีจริงใจ แล้วก็มีแบบนี้ทุกวันเรื่อยไป
As leaders,
ดังนั้นในฐานะที่พี่น้องเป็นผู้นำ
you should be available.
คุณจะต้องพร้อมอยู่เสมอ
If God is available, we can also be available.
ถ้าพระเจ้าพร้อมเราก็ต้องพร้อมแหละนะ
And you should develop every believer.
เราต้องฝึกฝนนะฮะผู้เชื่อทุกคนที่ท่านดูแลอยู่
We have now thousands of churches all over the world.
ตอนนี้โบสถ์เราเนี่ยนะฮะมีหลายพันโบสถ์
I
ทั่วโลก
don't get any phone call from anywhere.
ผมก็ไม่ได้รับโทรศัพท์จากที่อื่นหรอก
Because everyone knows they are powerful in Jesus.
แต่ละโบสถ์เขาก็นะครับรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีฤทธิ์เดชของพระเยซูคริสต์อยู่เขาก็ทำกันเต็มที่ในแต่ละโบสถ์
Very little call, one or two here and there.
จะไม่มีนะครับโทรศัพท์เรื่องนู้นเรื่องนี้จิ๊กจ๊กจิ๊กจิ๊ก
And every day a new church is coming somewhere.
แต่ ว่าทุกๆวันโบสถ์เนี่ย เกิดใหม่
Not every day believers are coming, every day church is born somewhere. I don't know.
ของผมไม่ได้ของผมนี่อีกขั้นหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่ามีคริสเตียนเกิดใหม่ทุกวันนะมีโบสถ์เกิดใหม่ทุกวัน
So the passion should be with the leader.
เพราะว่ามันมีความร้อนรนร้อนใจที่มีอยู่ในผู้นำ
The angels are there.
ทูตสวรรค์อยู่ตรงนั้น
And the Holy Spirit is in us.
พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเรา
And I don't share this with